นิมิตใหม่ก็เป็นพรให้กับหลายที่หลายแห่ง แล้วก็เป็นพรร่วมกันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์ส่วนตัวเองก็ทำหน้าที่ประสานงานทำหน้าที่ในงานส่วนกลางส่วนรวมหลายอย่างแต่ก็เป็นความภูมิใจและเป็นความปิติยินดีด้วยที่ได้ทำไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระแต่รู้สึกว่าเป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าเลือกใช้ให้คริสตจักรของเราได้เป็นพรกับผู้อื่นเพราะว่าพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อที่จะรับพระพรในขณะเดียวกันเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะส่งต่อพระพรออกไปและนั่นคือแผนการของพระเจ้าที่จะใช้เราเป็นเครื่องมือในอาณาจักรของพระองค์เราไม่เพียงแต่อยู่เพื่อคริสตจักรที่เรารับใช้ที่เรามีโอกาสได้อยู่กับพี่น้องเท่านั้นแต่เรายังอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าในคริสตจักรต่างๆในภาพรวมทั้งในจังหวัดในประเทศหรือแม้กระทั่งในโลกใบนี้ที่เราจะมีโอกาสได้เป็นพรซึ่งกันและกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับหลายที่หลายแห่งที่มีส่วนในการสนับสนุนนิมิตใหม่ด้วยแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพันธกิจที่เรามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินโดจีนพันธกิจของข้ามวัฒนธรรมนานาชาติพันธกิจในการสร้างคนผ่าน โครงสร้างการเรียนรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ TNET ของ BTCP นะครับแล้วก็รวมถึงพันธกิจในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าของ OCC นะครับแล้วก็อีกหลายหลายแขนงนะครับที่เราได้ทำเป็นพระพรให้กับพี่น้องเป็นพระพรให้กับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นพระพรในการเติบโตไปด้วยกันในแผ่นดินของพระองค์ครับ
ค่ะแล้วเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนะคะจัดสรรแล้วก็คัดเลือก ให้ครอบครัวของเรานะคะได้รับใช้พระเจ้าร่วมกัน แล้ว ก็ฝากพี่น้องนะคะที่จะอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเราเป็นพิเศษนะคะในการ ที่จะรับใช้พระเจ้าทำพันธกิจของพระองค์ให้ก้าวหน้าต่อไปค่ะขอบคุณพระเจ้า
สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าด้วยก็คือการที่เราได้มีส่วน ในงานของการเสริมสร้างคนโดยเฉพาะการเลี้ยงเด็กในมูลนิธิครอบครัวเฟลิกซ์สุราษฎร์ธานีซึ่งตัวผมเองก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของเราที่มีส่วนในพันธกิจครอบครัวเฟลิกซ์และเรามีโอกาสได้เห็นความเติบโตของเด็กเห็นการพัฒนาของเด็กในการเข้าสู่การรับใช้ในการเข้าสู่การเป็นพระพรให้กับอีกหลายที่หลายแห่งนะครับหลายคริสตจักรที่เป็นพระพรต่อไปยังคริสตจักรท้องถิ่นผ่านทางเด็กๆทุกคนที่อยู่ในมูลนิธิครอบครัวเฟลิกซ์แห่งนั้นนะครับ ปีที่ 29 เป็นย่างเท้าก้าวสู่ความสำเร็จสู่ปี 30 เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับจากปี 29 เราใช้คำว่า The Faithful One to Run the Race แล้วก็พอถึงปีที่ 30 To God be the glory ก็คือรับใช้สัตย์ซื่อเดินก้าวสู่ความสำเร็จและเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นความรู้สึกที่ปิติยินดีครับได้ร่วมรับใช้กับพี่น้องและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกคนที่มีส่วนในการสนับสนุนมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อและใช้ ความสามารถใช้ของประทานของเรารับใช้พระเจ้าในความแตกต่างกันในความหลากหลายทำให้เราได้เห็นพระพรและเห็นความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นในการทำงานเป็นทีมเป็นคณะของเราในนิมิตใหม่ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่เป็นคริสตจักรของพระเจ้า ที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันรับใช้ครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ได้เป็น ภรรยาของท่านอาจารย์มานะนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงแม้เราจะเป็นผู้เล็กน้อยนะคะแต่พระเจ้าก็ ทรงเลือกเรานะคะจัดเตรียมเราที่จะมาให้มาร่วมรับใช้
คริสตจักรของพระเจ้านะครับเราต้องมองภาพให้ออกนะครับเราเป็นเหมือนกายของพระเยซู ทุกคนเป็นอวัยวะแล้วก็พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักร ดังนั้นเองเนี่ยเมื่อพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักรเราเป็นกายเป็นอวัยวะเราต้องมองภาพรวมให้ออกว่าในคริสตจักรของเราแต่ละคนมีของประทานความรู้ความสามารถอย่างไรในการที่จะช่วยกันสนับสนุนทำให้ร่างกายนั้นสมบูรณ์ทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเติบโตขยายผลในขณะเดียวกันภาพรวมของท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหรือระดับประเทศคริสตจักรนิมิตใหม่มีโอกาสจะเป็นพรอย่างไรได้บ้างในภาพรวมของจังหวัดของประเทศนั่นคือของประทานความรู้ความสามารถที่อยู่ในพี่น้องของเราที่จะนำออกมาใช้ทั้งการเสริมสร้างพัฒนาคริสตจักรที่เราอยู่แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาคริสตจักรสากลซึ่งเป็นพระกายของพระเจ้าในภาพรวมนะครับและนั่นคืออยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเรามีของประทานมีความสามารถเรารู้จัก สิ่งใดก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะให้งานของพระเจ้าขยายเติบโตไปได้ก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด